เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟคลั่งครับ และวันนี้เนี่ยก็จะมาขอสักวันหนึ่งครับในเซิร์ฟนี้เนี่ย และบอกเลยครับว่าถ้าเป็นเซิร์ฟคลั่งเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อเลยนะว่าเป็นเซิร์ฟที่โปรเยอะ และมาดูกันครับว่าผมจะเจอไหม และก็ไม่ได้ลงเซิร์ฟทางการก็มาสักพักหนึ่งเลยนะ เดี๋ยวมาจัดแล้วกันครับวันนี้เนี่ยขอวันหนึ่ง นี่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมต้องมีปืนก่อนนะ ตอนนี้ก็เพิ่งมีแค่ขวานครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้ามาไง เดี๋ยวมาฟาร์มทำบ้านเลยก็ไปทำลูกซองก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวบ้านเราก็เอาแถวนี้พอมันก็น่าจะพอแบบฟาร์มได้อะ นี่ ง่ายๆพอครับ แล้วก็อัพไปตอนนี้ก็อัพให้มันเป็นหินแล้วนะ เดี๋ยวมันก็จะมีคนมาแทะบ้านเราครับ นี่ไง มา แต่ว่าผมต้องไปฟาร์มหินใหม่ว่ะ แล้วก็จะทำเป็นปืนลูกซองนะ เดี๋ยวไปฟาร์มหินแป๊บนึงครับ เฮ้ยแล้วผมได้ปืนมาว่ะแล้วผมได้กลเบานะ เอาว่าก็ถือว่าเติบโต แล้วก็เพิ่งลงมาครับกำลังที่จะไปทำลูกซองเลยเนี่ยแต่ก็ได้กลเบามานะก็ถือว่าพอได้เล่นครับ เดี๋ยวไปเข้าบ้านก่อนละกันเดี๋ยวเราก็ไปทำปืนลูกซองแล้วก็ไปเล่นกันนะ ตอนนี้กลเบามันก็ไม่มีกระสุนไง โอเค ตอนนี้ในเซิร์ฟเนี่ยคนก็น่าจะเยอะอยู่นะเมื่อกี้ก็เห็นไล่ยิงกันอยู่ครับ เดี๋ยวก็มาถึงตาเราบ้างนะเดี๋ยวมาทำปืนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็เจอเรา อันนี้ผมก็ได้น้ำมันมาละเดี๋ยวก็มาทำเตาเผานะ แล้วเราก็มาเผาเหล็กกัน นี่ครับแล้วผมก็ได้มาแล้วนะ ตอนนี้เราก็สามารถทำได้เลยครับไอ้ปืนลูกซองเนี่ยแล้วก็ครับมา เดี๋ยวได้ปืนนี่คือเดี๋ยวเราก็ไล่ยิงเลยครับแล้วก็ไปหาคนที่มีปืนนะ ไม่รู้ว่าแถวนี้จะมีเปล่า เดี๋ยวเราก็ค่อยไปท่าเรือก็น่าจะมีแหละ เพราะว่าก็เห็นมีคนใช้ยูซี่อะไรงี้ครับเราก็ต้องได้แล้วว่า ตอนนี้ครับมีคนวิ่งอยู่ข้างหน้าเรานะ ไม่รู้ว่าจะมีปืนเปล่าแต่ก็ขอไล่ตามหน่อยแล้วกันแล้วก็ได้ปืนมาแล้วนะ จังหวะนี้ผมว่าผมวิ่งพออ่ะ แล้วก็ตีเนียนเป็นตัวไก่นะเอาจริงเราก็ไก่จริงแหละไม่มีของเลย แต่ก็มีลูกซองอยู่ ไป และมันก็วิ่งตรงเลยไม่สนใจเราแต่ผมก็วิ่งไวอยู่นะ มาดิเดี๋ยวขอเข้าใกล้ได้ก็พอ เฮ้ย มาเริ่มไหวตัวละ เฮ้ยมันถือปืนวะ โอ้โห เฮ้ย และก็ร่วงครับมีชุบวะ จังหวะนี้ ซ้ำเลยแล้วกัน และก็ร่วงไปโอ้โห และของอย่างเยอะอย่างนี้เติบโตครับเก็บมา เก็บมาเก็บมา มาเดี๋ยวกลับเข้าบ้านก่อนครับอะไรวะเนี่ยเอาลูกซองเราเลยก็ไปยิงได้ยูซี่มาว่ะ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวกลับเข้าบ้านครับ เอาว่ะ หวังว่าจะไม่มีคนเลยนะเมื่อกี้ก็ของเนี่ยเยอะอีกครับแต่ว่ากระเป๋าเราก็เต็มแล้วไงเดี๋ยวไปเก็บแป๊บนึง แล้วก็ได้ปืนมาหลายกระบอกเลย ของที่ต้องการก็คือนี่แหละครับก็คือปืนเนี่ยแต่เราก็ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวไปเก็บแป๊บ แล้วก็เข้ามาในบ้านเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็มาฆ่าตัวตายเลยครับแล้วก็ปลดปล่อยไปนะ เดี๋ยวเราจะเก็บของในกล่องมันก็จะช้าเอา แล้วก็ต้องรีบไป ส่วนปืนก็เอาลูกซองกระบอกเดียวพอปะ เผื่อว่าบ้านจะอยู่แถวนี้เนี่ยเลยก็มายิงเรานะ แล้วก็ต้องไปรีบเก็บ เฮ้ย โอ้โห แล้วดูดิ อันนี้มันมีม้าบินนะว่ะ ก็ว่าอยู่ครับอยู่ๆก็มีคนอยู่ข้างหลังนะ เอาเรื่องเกิน แล้วของเรายังอยู่ไหม และนี่ครับยังอยู่ดีโอ้โหดูดิของเยอะจริง แล้วก็มีเสื้อเหล็กด้วยนะ บอกเลยครับว่าผมเติบโต มาแต่รอบนี้ผมไม่ได้เอาปืนมานะแล้วก็ ต้องรีบวิ่งให้ไวอ่ะเข้าบ้านครับ เดี๋ยวก็จะมีคนมานะ เติบโตครับ ตอนนี้ก็ของที่ได้มาครับก็มีพวกแร่พวกนี้นะ แล้วก็ปืน ที่ผมต้องการก็คือ UC ครับและมันก็มีนะ อย่างนี้เราก็ล่าได้เลยครับ แต่ระหว่างนี้ก็ ขอมาทำกล่องก่อนละกัน เพราะว่าของเต็มเลยในบ้านเนี่ย นี่ มีคนมาว่า มันจะมีปืนไหม แล้วก็ร่วงครับแล้วมันก็มีกลเบานะ นี่แต่ก็เสร็จเราครับเพราะว่าเรายูซี่นะและผมก็ใช้ชุดเกราะดีด้วยเนี่ย นี่ มาแต่คนก็น่าจะเริ่มรู้เลยครับว่ามีบ้านอยู่ตรงนี้เนี่ยแล้วก็เป็นบ้านที่มียูซี่ด้วยนะเดี๋ยวก็น่าจะโดนโถมอะ แต่ระหว่างนี้ก็ขอมาสร้างบ้านก่อนแล้วกันดูดิ ของก็เต็มกล่องนะเข้ามาแป๊บเดียวอ่ะเข้ามาเมื่อกี้เองเนี่ย มา จังหวะนี้เราเติบโต ตอนนี้มีเสียงเท้ามาเลยนะ อยู่นอกบ้านครับ เฮ้ย เอ้า แล้วมันเข้ามายังไงวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ดูดิ ว่าแล้วเข้ามาไง อันนี้มันบินได้ครับ และสมชื่อเลย ชื่อเป็นแฮกเนี่ย และมันก็โปรจริง เอาว่ะแต่ก็ดีครับที่มันไม่มีปืนนะ ไม่งั้นเราก็นี่เสร็จมันไปละ มาเดี๋ยวเข้าบ้านดีกว่าครับ อันตรายว่ะ ข้างนอกมันก็มีผู้ใช้วิชานะ ก็ว่าอยู่ดีก็มีแบบมีเสียงเดินบนบ้านอะ ตอนนี้มีเสียงเท้ามาอีกเลยครับ มันก็อยู่นอกบ้านนะ อยู่ไหนจ๊ะ ตอนนี้ก็พร้อมบวกครับ เพราะว่าเราก็มีชุดเต็มนะ และก็มียูซี่คู่ใจ อันนี้ผมว่าผมน่าจะตายยากอะ มาดิ และก็ตัวเปล่า ตอนนี้ผมต่อเติมบ้านอยู่นะ แล้วก็ทำแบบหลอกๆไปครับ สร้างบ้านไม้อะไรอย่างงี้เนี่ย เป็นบ้านมั่วๆนะ แล้วก็เนียนๆไป เมื่อกี้มีเสียงกลิ้งว่ะ นี่ไง ถ้ามีเสียงกลิ้งเนี่ยแสดงว่ามีคนอยู่ใกล้ตัว และก็ร่วงไป มีของไหม และก็ตัวเปล่าวะ เดี๋ยวผมว่าน่าจะมีคนมาถมบ้านแน่นะ เพราะว่าบ้านเราก็ยังเป็นบ้านเล็กอยู่เลยครับ แค่ผนังเดียวผมว่าน่าจะแตกเลยในบ้านเราเนี่ย นี่เดี๋ยวก็ต้องรีบเผาเหล็กเลยก็มาอัพบ้านกันนะ บ้านเราไม่ปลอดภัย แต่ก็ต่อเติมไปนะแบบเนียนๆน่ะ เฮ้ย เอาว่า และบ้านผมโดนอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วโดนผนังสองด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเจาะตรงไหนครับ เดี๋ยวกลับไปดูแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังไม่โดนบิวนะ ขอให้ทันครับ ไป มาแล้ว ผมว่ามันเจาะตรงนี้ชัวร์นี่ไง นี่ไง โดนห้องหลอกไปเลยครับ แต่ตอนแรกที่มันมาส่องเนี่ยผมยังไม่ได้ปิดประตูนะ นี่ ดูดิ มันยังอยู่อยู่เลย กะว่าจะเรดบ้านเรานะ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ และก็ร่วงไป เป็นตัวที่มาส่องบ้านเมื่อกี้เลยนะ ดูดิ มันเจาะไปก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็ปิดไว้แล้วนะ บ้านเราเล็กไง แล้วก็ต้องทำอย่างนี้แหละ แต่ก็รอดไป นึกว่าจะแตกซะละ มา เดี๋ยวไปต่อเติมใหม่นะ ถ้ามีแบบมีคนเริ่มเรดเนี่ย เดี๋ยวมันก็อาจจะมีเล่นต่อนะ เราไปอัพบ้านแป๊บหนึ่ง แต่ก็ดีครับที่ระเบิดมันมีนิดเดียวเนี่ย ถ้ามันมีอีกก็น่าจะจบแล้วนะ ไปเดี๋ยวเราก็ไปล่ากันครับ เดี๋ยวมาเผาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้บ้านผมก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะ ผมย้ายของไปในห้องบิวครับแล้วก็อัพเหล็กไว้หมดละ วันนี้ก็คงไม่น่าจะแตกเลยนะ มาพร้อมครับ แล้วเราก็จะใช้ปืนอูซี่เนี่ยแล้วก็ไปล่ากันนะ แล้วมาดูกันครับว่าผมจะเจอของดีไหม มา ตอนนี้ขออย่างเดียวครับไม่เจอโปรพอ ไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้ว่ายังอยู่เปล่านะที่มันมาแบบมาปีนบ้านผมเนี่ย มาเดี๋ยวเราก็ จะลองไปแถวไอ้นี่ครับแถวถ้ำล่างนะ มันก็มีเห็นมีชื่อยิงอยู่ครับแล้วก็ต้องไปหานะ แล้วก็อุดบ้านไป บ้านเราก็น่าจะปลอดภัยอยู่เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้คนขับจักรยานมาหัว และชุบด้วยอย่างนี้ต้องย่อโชว์เฮ้ย เอาว่ะไอ้พวกนี้มาสองตัวเลย ใจเย็นพ่อหนุ่ม เอาว่าแล้วผมเกือบตายอยู่นะ เพราะว่ามันขับจักรยานแล้วก็มาประชิดตัวครับแล้วก็เอาลูกซองยิงเนี่ย ยังเอา เดี๋ยวก็รอดมา พันแผลแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันปาระเบิดมาวะ และโดนด้วยนะ แต่มันก็มีแค่ลูกโม่ครับไปอะไรก็ปล่อยไว้ดีกว่า ไปแล้วจ้า ตกใจครับนึกว่าโดนอะไรนะ มา เดี๋ยวไปกลับบ้านก่อนแล้วกันครับตอนนี้ก็กระสุนมีน้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปล่าใหม่ เอาว่า ตอนนี้เจอคนใช้ลูกซองเดี๋ยวเราก็มาล่าก่อน นี่ไง แล้วก็ร่วงไป โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีของปะ และก็ลูกซองแค่นี้จริงดิ แต่ว่าหลังบ้านมีอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวดูแป๊บ อันนี้มีเสียงเท้าอยู่ในบ้านนะ ไม่รู้ว่าจะมีปืนเปล่าครับเดี๋ยวก็ออกมายิงเราเนี่ย แต่ก็แค่เสียงเดียวไม่เป็นไรครับ คนมาว่า ผมว่าพวกเมื่อกี้ชัวร์ ที่มันไปยิงผมหน้าบ้านเนี่ย นี่ มันก็ยังอยู่แถวนี้นะ ดูดิ แล้วก็ถ้าอยู่แบบนี้ก็ยิงไม่ได้ด้วย เฮ้ยนี่ไงเมื่อกี้มัน2ตัวนะตอนนี้ก็ยังอยู่ดี ยังอยู่2ตัวครับมา เดี๋ยวเราก็ไปล่ามันกัน ผมก็มีจักรยานอยู่นะ จังหวะนี้ต้องเจอเราแล้วปะ นี่เดี๋ยวขับล่าเลยครับ แต่ผมก็จะคุมยากหน่อยนะผมก็เอาเมาส์อะไรก็ลากเนี่ย แต่ก็พอได้อยู่เฮ้ย ฝั่งนี้ก็มีเสียงเท้า ข้างหน้าครับ และก็ร่วงไปครับตอนนี้ก็เหลือตัวเดียวแล้วนะ จะมาช่วยเพื่อนไหม แล้วก็แกล้งแบบยืนนิ่งไปครับเก็บของไป ตอนที่มาลงมา แต่ของก็พอใช้ได้ครับนี่ แล้วก็มีการ์ดฟ้าเฮ้ยมาแล้ว โอ้โหแล้วมียูซี่ด้วยของชอบครับ และก็ร่วงไป แล้วเราก็ได้ปืนมาอีกแล้วครับ นี่ไง กำลังเสริมมีไม่พักเลย เอาว่า นี่ไงยูซี่เอาว่า แล้วผมได้มาอีกเลยครับแต่ว่ากระเป๋าเต็มนะ เดี๋ยวเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่ง ก็นึกว่ามันมีแค่ลูกซองอะไรอย่างงี้ครับแต่ก็มีปืนอยู่นะ อย่างนี้ก็เข้าทางเลยครับ แต่มันก็มาอีกแน่นะเพราะว่าพวกนี้บ้านมันก็อยู่แถวนี้เนี่ย แต่ผมก็เก็บมาละ มา เดี๋ยวมาทำบ้านแถวนี้ครับแล้วก็เอาไว้เคลียร์ของนะ เดี๋ยวอยู่ที่โล่งๆนี่ตายแน่ เฮ้ยตอนนี้มีเสียงมา และมีคนขี่กวางมา ร่วงไปแล้วหนึ่ง และก็ร่วงไปอีกคน และมีของไหม นี่ไงตัวนี้มาเจาะบ้านผมเลยนะ แล้วก็มีแค่ลูกซองโอ้โห นึกว่าจะมีของดี มาเดี๋ยวไปเก็บของต่อครับ แต่นี้ก็ของอย่างเยอะนะ ของเยอะจริง แล้วผมมาตรงนี้นี่คือแบบรวยเลยอะ เรายิงได้ไป 2-3 คนเลยนะ แต่ก็ข้างหน้าก็เห็นมีคนมาเลยครับมันโดดอยู่นะ เดี๋ยวมาดูศพนี้ว่ามีอะไรบ้าง ศพนี้ก็มีการ์ดฟ้า โอ้โหเป่าเต็มละ มีแต่ของดีๆครับ แล้วเราก็คนเดียวนะ นี่เราก็เก็บเท่าที่ได้ครับ เฮ้ย นี่ไงนึกว่าจะเนียนใช่ไหม มา เดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนดีกว่าว่ะ ในศพนี้ยังเหลือของอะไรปะ แล้วก็เก็บมาครับของดีๆนะ เฮ้ยแล้วตอนนี้ก็มี airdrop มาพอดีก็ตกที่ท่าอากาศยานนะ เดี๋ยวเราก็ไปกันครับ จังหวะนี้ เก็บของดีๆมาโหตรงนี้มีชุดกระดูกด้วย แล้วก็ไปก่อนแล้วกันครับไป เดี๋ยวกลับบ้านเลยก็ไปเก็บแอร์กันนะ คนก็น่าจะเยอะนะ มาแล้ว และบ้านเราก็ยังอยู่ดี ยังไม่มีใครมาเล่นนะ อันนี้บอกเลยครับว่าผมเติบโตอ่ะเมื่อกี้ยิงได้ของมาเยอะมาก แล้วก็ได้ยูซี่กระบอกหนึ่ง แล้วก็ของที่เหลืออีกนะ นี่แล้วก็ได้กล่องใหญ่มาด้วย ของชอบครับ แล้วก็จะได้เก็บของในกล่องใหญ่ละ ไปครับ แล้วก็ปั่นจักรยานยาวๆนะ ผมว่าจะทำเครื่องร่อนนะแต่ว่าเฟืองไม่พอ ก็ใช้จักรยานไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าแล้วก็วิ่งต่อดีกว่านะ ขับจักรยานนี่มันไม่ปลอดภัยอ่ะและผมขับไม่ค่อยเซียนด้วยไงบางทีจะลงก็กดไม่ลงครับ แล้วก็วิ่งดีกว่านะจะได้ปลอดภัยกว่า มา อันนี้เห็นคนแล้ว แล้วมันยิงอยู่ข้างหน้าเรา แล้วก็เห็นโดดกัน 2-3 คนนะ อย่างนี้เราก็ต้องไปจัดแล้ว นี่แต่ว่าผมไม่ได้เอาหน้ากากมาว่ะ เราจะเล่นยากหน่อยนะ นี่ข้างหน้าครับ เดี๋ยวมาเล่นตัวนี้ก่อนเลย และก็ร่วงไป ข้างหน้า2ตัว เฮ้ย ผมยิงโดนแล้ววะเนี่ยสัตว์เลี้ยงเหรอ ดูดิอันนี้ขี่สัตว์เลี้ยงไปละ โอ้โห แต่พวกมันก็มีปืนอยู่นะ เฮ้ยดูดิกึ่งเลยเฮ้ย โอ้โห และหลังอีก2ตัว แต่พวก3ตัวเมื่อกี้ก็ตายไปแล้วแล้วก็มีพวกใหม่มานะ จบแล้ว ไอ้ผมก็ตัวคนเดียวไงไปวิ่งอย่างนั้นน่ะไม่รอดครับ ไป เดี๋ยวก็จัดของเลยก็วิ่งไปใหม่นะ มันก็เกือบดีเลยไงไอ้นั่นมันกึ่งเลยอะ ตอนนี้มีคนตามหลังว่ะเฮ้ยโอ้โห แล้วยิงอย่างเจ็บเลยว่ะ ไกลขนาดนี้ยังยิงโดนเอาเรื่องเกิน แล้วผมเกือบตาย เฮ้ย ใจเย็นเฮ้ยอะไรวะน่า โอ้โห จบละ เจออย่างนี้นี่มอบชีวิตเลยครับดูดิโอ้โห นี่มันเดินชมจันทร์นี่หว่าของจริง แต่ก็ดีครับที่ผมเอาแค่เซตกระดูกแล้วก็กลเบามานะ ถ้าอยู่ซินี่เสียดายแน่ เอาเรื่องเกินแต่มันก็คนละตัวกับปีนบ้านผมนะ2ตัวละในเซิร์ฟนี้เนี่ย มาในรอบนี้ก็มีเซตสุดท้ายเลยครับก็คือเซตเหล็กครับแล้วก็เป็นปืน Uzi เดี๋ยวเราก็มาใช้ Uzi บ้างนะ นี่ ตอนนี้ก็เหลือแค่เซตเหล็กแล้วว่ะเราก็ต้องใช้ละแล้วก็มาใช้ Uzi กัน แล้วก็เดี๋ยวไปล่ากันครับ นี่ Uzi เหลืออีก2มาใช้เลย อันนี้มีคนบินตามผมมานะ มันบินมาแล้ว และผมยังเนียนฟึบ แล้วก็ มองดูครับว่ามันจะตามมาปะ แต่ผมก็ใช้ปืน Uzi เลยนะ ถ้ามันตัวคนเดียวนี่เสร็จผมแน่ครับถ้าใกล้ๆเนี่ย แต่มันก็น่าจะรู้เลยครับมันไม่วิ่งตามมา จังหวะนี้เราก็วิ่งไปหาแล้วกัน แค่ตัวเดียว แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ปืนอะไรนะเผลอๆอาจจะเป็นพวกฟาร์มาร์อะไรอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ ต้องจุกๆหน่อย เฮ้ยเห็นแล้ว เอา ตัวเปล่าวะเนี่ย ยิงเม็ดเดียวร่วง แล้วก็ลูกซองเองว่ะโอ้โห มา ตอนนี้ผมก็กำลังไปที่เรือครับมันก็มีเรือมานะ เดี๋ยวเราก็จะไปดักคนที่ไปเอาเรือกัน ผมก็น่าจะทันอยู่ ตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าเราครับ และบอกเลยครับว่าผมใส่เซ็ตมันก็ยังไม่ครบเซ็ตเลยนะมีแค่หัวกระดูกแล้วก็เสื้อเหล็กกับกางเกงเหล็กอะรองเท้าก็ไม่มีใส่ ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่า เมื่อกี้มันว่ายน้ำมาอยู่ผมแอบแล้วนะ ดูดิ มันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวมาดูชื่อครับว่ากี่คน แล้ว3คนซะด้วย มาจังหวะนี้ไม่มีคำว่าถอยครับ เรามันนักรบไงเราก็ต้องสู้อยู่แล้ว มาดูกันครับว่าจะเก็บ3ได้ไหม แต่ประเด็นคือผมไม่นี่ไงไอชุดไม่เต็มอ่ะ น่าจะตายง่ายอยู่แล้วก็ มาเลยครับ3คน แล้วมันก็น่าจะชุดเต็มด้วยนะไปเอาเรือขนาดนี้เนี่ย มาแล้ว และก็ร่วงไป1ครับ โอ้ย โอ้โหและผมร่วงว่ะ และชุบนี้มันนานซะด้วย10วิไม่น่าทันละ เรียบร้อยครับเมื่อกี้ได้เกือบหมดตี้นะมันวิ่งมา3เลยก็เก็บได้2อ่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งผมยิงน่าจะโดนเข้าหัวอยู่นะแต่ก็ไม่ตายครับ มาแล้วเราก็จบว่ะ นึกว่าจะรูดได้เลยครับ3ตัว เอาเรื่องอยู่นะถ้าเก็บได้นี่ผมน่าจะรวยอ่ะมันไปเอาเรือมาด้วยไงแล้วก็น่าจะได้ของดีมา อะไรก็ไม่รอดนะผมก็ชุดก็ไม่เต็มด้วยอ่ะโดนยิงนิดเดียวเมื่อกี้ก็ตายแล้วมาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเวลาก็แค่เจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปละ